สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าๆ กับพ้อกันคือเก่าครับผม มีเรื่องเล่าสู่ฟังบ่มากบ่มายนะครับพี่น้อง พอดีมื้อวานไปหาเลาะ ไปหาเลาะ ไปหาเลาะ ไปหาเลาะเนาะครับ มื้อวานไปหาเลาะเบิ่งสวนทุเรียนนะครับ ก็ไปหลายสวน เพิ่นก็เริ่มตัดหญ้าตัดหยังกันแล้วครับพี่น้อง ตัดหญ้าสิใส่ปุ๋ย เพราะมันสิปลายฝนแล้วเพิ่นว่า โอ้ แต่ละคนก็คุยกันก็คักอยู่พี่น้อง ปัญหาแต่ละคนก็บ่คือกัน แต่ละสวนก็บ่คือกัน แต่ละดิน ขนาดดินจังหวัดเดียวกันเด้ครับนี่ อยู่นครพนมคือกัน ไปคุยกัน การใส่ปุ๋ยใส่หยังก็คนละแบบคนละแนวนะครับพี่น้อง แต่ว่าตัวปุ๋ยหลักๆ ก็คล้ายๆ กันครับ คือๆ กันทุกสวนล่ะครับ คนลางคนเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยพวกอินทรีย์เคมีแหน่ บางคนก็ใส่เคมีล้วนๆ บางสวนเพิ่นก็ใส่ยาไล่แมลง บางคนเพิ่นก็ใส่ยา เขาเอิ้นยาหยัง ยาไล่หมักเอาหั้นนะครับ เอาน้ำหมักน้ำหยังเฮ็ดไล่เอาก็มีครับ ส่วนมากพื้นที่ทางบ้านผมมันบ่ค่อยแรงปานใดครับ อันพวกแมงพวกนั้น ปัญหาแต่แมงตาปูอะครับพี่น้อง โอ้ แมงหนักขนาด ช่วงนี้มันกำลังไข่เลย ของผมนี่ก็โดนประจำครับ อยู่สวนนี่ มันไคแน่สวนผมสวนน้อยๆ เนาะ 50 60 70 ต้นนี่ มันก็สวนปกติสวนน้อยๆ งามบ่ครับพี่น้องต้นนี้ นี่ถ้าผู้ใดอยากได้นะ ติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆ เทคนิคมันบ่ได้มีหยังเลยครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยแล้วให้มันงามนี่ หนึ่ง เฮาเบิ่งว่าดิน สภาพดินเฮาเป็นจั่งใด สอง ปุ๋ยที่เฮาใส่น่ะ มันเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพบ่ นั่นแหละครับพี่น้อง แล้วก็ขี้งัวขี้ควายเฮาใส่นั่น เฮาได้ผสมกับตัวไตรโคเดอร์มาบ่ ใส่ปริมาณพอดีพอดีบ่ ส่ำนี้เด้ครับพี่น้อง การเฮ็ดให้ใบทุเรียนงามหรือต้นทุเรียนมัน จริงทุเรียนนี่ ตอนเพิ่นยังน้อยเนาะ ตามตั้งแต่ผมปลูกมาเนาะ ผมก็เอาอยู่สวนผมนี่ละ บัดฟังครับพี่น้อง ตอนน้อยๆ นี่ ปีหนึ่งถึง 2 ปีหรือ 3 นี่ เฮาต้องเร่งใบเด้ครับพี่น้อง เร่งใบ เร่งลำต้น ราก รากนะครับพี่น้อง คือเร่งทุกอย่างเลย คือเฮาสิบ่เร่ง ว่าง่ายๆ คันสูตรปุ๋ยก็คือสูตรตัวหน้าหลายนะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยสูตรตัวหน้าหลาย ยี่ห้อหยังก็ได้ สูตรตัวหน้าหลาย ตัวกลางตัวหลังก็ให้มันน้อยลงซี้นะครับ ใส่โลดพี่น้อง ใส่ดูๆ เอาครับ คือจั่งสวนผมนี่ใส่ 10 มื้อ ใส่ทีหนึ่ง หว่านขี้งัวขี้ควายแหน่ แล้วก็หว่านปุ๋ยสูตร 16 16 แหน่ แล้วก็หว่านปุ๋ยเกล็ดใส่แหน่ ก็หดน้ำทุก 10 วันนี่มันจะงามเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ พอดีผมมีเจอใบหนึ่งใบหนึ่ง ผมสิว่า นี่อาการเริ่มแรกของไอ้เขาเอิ้นหยัง ท็อปโพล่านะ ก็เว้าง่ายคือโรคเชื้อรานั่นแหละครับพี่น้อง นี่ ถ้าเห็นฟ้าเอาออกเลย แล้วก็พ่นยา พ่นยาเลยครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้เพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว ถ้าเป็นก้อนหมู่โลดต้นนี้ครับ คล้ายๆ กับไอ้ <laughs> ต้นลอง นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ เห็นแบบนี้บ่ต้องตกใจครับพี่น้อง ซื้อยารามาพ่นเลยครับ แต่ว่าอยู่สวนผมสิใส่ไอ้หยังก็แมง ไอ้อะไรนะ เซวิน เซวินเนาะ ผมมาจำผิดกันกับตันแมนโคเซฟ อันยาเพลี้ยไฟยาหยังครับ แต่ส่วนเลยทั้งเซวินและแมนโคเซฟ ป้องกันทั้งแมงทั้งราทีเดียวเลยครับพี่น้อง เป็นยาอ่อนๆ ครับ ยาพวกนี้ แต่ว่าเฮาก็ใช้ประจำ ถ้าเฮาบ่ใช้ประจำสิเป็นจั่งซี้แหละครับนี่ นี่ครับพี่น้อง โรคมาแล้วครับนี่ เขาเอิ้นหยังเนาะ ภาษาวิชาการมันท็อปหยังลาล่า ผมก็จำบ่ได้ นี่นะครับ เป็นแล้วครับ โชคดีนะครับ คันบ่ลงมาเบิ่งนี่ มันก็สิเป็นหลายกว่านี้ แต่ว่าเป็นโรคนี้มันบ่รุนแรงครับ ใช้ยาพ่นยาทีเดียว สองเทื่อก็หายแล้วครับพี่น้อง บ่ต้องตกใจเด้อครับ เห็นพ่นเลย เอายามาพ่นแล้วก็แล้ว เนี่ย ดีนะผมเห็นก่อนครับพี่น้อง ก็พอดีเลยล่ะครับ ช่วงนี้ก็ปลายฝนแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ยากันรา ยากันแมง เพลี้ยฟงเพลี้ยไฟ พี่น้องครับ ผมมีเรื่องสิเว้าให้ฟังเรื่องหนึ่งว่า ไอ้เพลี้ยไฟ ผมเพลี้ยจักจั่นนะพี่น้อง มันลงหนักๆ เลยครับพี่น้อง ผมเห็นอันพี่น้องเขาโพสต์ลงในกลุ่มชมรมต่างๆนะ หรือว่าไอ้สมาคมต่างๆ เกี่ยวกับทุเรียนเฮานะพี่น้อง โอ้ อย่างหนักเลยเด้ครับพี่น้อง เพลี้ยไฟลงอะ พอเพลี้ยไฟลงแล้ว มันยอดมันจิกมันงอ มันบ่ขึ้นเลยนะครับพี่น้อง ถ้าเจอเพลี้ยไฟหลายๆ นะครับพี่น้องนะ จำคำผมไว้เลยครับ ถ้าเพลี้ยไฟหนักๆ นะ อันหนักๆ นะครับพี่น้อง คำว่าหนักๆ คือหนักๆ คือเยอะ วิธีการแก้ไขบ่ต้องตกใจ พี่น้องไปเลยครับ ซื้อเซลล์ไดมาเลย ซื้อเซลล์ไดมาพ่นเลยครับ พี่น้อง บ่ต้องพ่นหนานะพี่น้อง พ่นบางๆ ไกลๆ เซลล์ไดที่เฮาฉีดมดนี่ ฉีดเลยครับพี่น้อง ทุเรียนเฮาน่ะ ที่ว่ามันเป็นไอ้ยอดหยิกๆ งอๆ เพลี้ยไฟได้หลายนะครับ เพราะว่าเอายาทั่วๆ ไปมันบ่อยู่หรอกครับ ต้องใส่ตัวนี้เลยครับพี่น้อง บ่เปื่อย ใบบ่ยุบ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง แต่ว่าอย่าพ่นหลาย พ่นไกลๆ ยืนไกลๆ นะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ บ่เชื่อผม ลองเบิ่งต้นแรกต้นเดียวก็ได้ ต้นที่ว่ามันเป็นหนักๆ กะว่าเอายากแล้วนะพี่น้อง เอาต้นใส่เลย ทดลองต้นนั้นเลย ผมว่ามันหายนะ ของผมเคยเป็น ผมลองเบิ่งแล้วครับพี่น้อง ลองเบิ่งเลยครับพี่น้อง เซลล์ไดพ่นไปเลย ถ้าเจอเพลี้ยไฟได้หลายนะครับพี่น้อง หนักๆ ลองเบิ่งจักต้นก็ได้ สำหรับลูกสาวหล่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เล็กๆ น้อยๆ ครับพี่น้อง เพราะในสวนก็บ่ค่อยมีปัญหาหยัง ก็มีมื้อนี้ก็มาเจอโรคนี่ล่ะ ไฟลาทอปล่านี่ล่ะ นึกออกแล้วพี่น้อง ไฟลาทอปล่า เดี๋ยวก็เอายารามาพ่นเพิ่นละมื้อนี้ครับพี่น้อง โรคเดียวนี่ครับเรื่องไอ้เพลี้ยไฟลงหนักๆเพลี้ยไฟไรแดง เพลี้ยจักจั่นลงหนักๆใส่เลยครับเซลล์ได้พ่นบางๆครับพี่น้อง ฮักแพงแบ่งปันครับผม สิ่งใดดีสิ่งใดก็เก็บไปใส่ครับ สิ่งใดผมเว้าบ่ถืกบ่ต้องก็ ว่ากล่าว ตักเตือนผมได้ ทักทายใต้คลิปครับพี่น้องฮักแพงแบ่งปันครับผมสวัสดีครับ